สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมาครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมนะ 68 ชาวราศีเมษ ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะลัคนา แล้วก็ผู้ที่เกิดเดือนเมษายนเอาละค่ะ คนที่คุณถอยออกมานะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ พลังงานสามารถสลับกันได้ การอ่านพลังงานนะ ฝั่งแรกก็คือตัวคุณ แล้วก็ฝั่งที่สองคนของคุณ สามารถสลับพลังงานได้นะคะ ไปสลับกันเอาเองนะ หมอจะอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะยังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวณขณะนี้ของผู้หนึ่งผู้ใดนะจ๊ะเอาละค่ะขอบคุณที่เข้ามา support สนับสนุนเป็นกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สิทธิพิเศษของช่องก็คือ 65 บาทนะคะ หรือ 200 บาท ได้รับสิทธิพิเศษก็คือรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ The Hermit เขามองคุณอย่างไรนะ Two Seven of Pentacles Five of Swords Six of Cups ความรู้สึกของคุณตอนนี้ Four of Cups นะคะ Queen of Pentacles แล้วก็ The World โอเค ราศีเมษตอนนี้คุณอยู่ในโหมดของโลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่อยากพูดคุยกับใคร ไม่อยากติดต่อสื่อสาร กลับเข้ามานะ ดูความรู้สึกภายในของตัวเอง พักผ่อนอยู่กับห้องหรือทำงานอยู่ที่บ้านอะไรสิ่งนี้นะคะ หรือถ้าทำงานที่มีคนเยอะคุณก็ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร อยู่กับความรู้สึกที่ลึกๆภายในว่าเราต้องการอะไรนะ มันเหมือนเป็นการคิดวิเคราะห์การตกผลึกของการพูดคุยกับคนที่มากเกินไป คนคนนั้นอาจจะนำมาซึ่งคำพูดทำให้เราเสียใจอะไรสิ่งนี้นะคะ หรือความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีการพูดคุย ไม่ได้มีการแสดงออกความรู้สึก ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารแล้วนะคะ คุณพยายามเงียบและก็นิ่ง ไม่อยากทำให้ตัวเองวุ่นวายสับสนไปกับพลังงานของผู้คนหรือบุคคลอื่น คือเราเงียบอยู่ในพื้นที่ของเราโลกส่วนตัวสูงอะไรสิ่งนี้นะคะ ถ้าโฟกัสการทำงานคุณก็ทำงานตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะยังไม่โฟกัสเรื่องเงินที่เรามีอยู่แล้วล่ะนะคะเราไม่ได้โฟกัสก็หาอยากแบบต้องทำงานเยอะๆ แล้วต้องมีเงินเยอะๆอะไรสิ่งนี้นะคะอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะถ้าพลังงานตรงบอกหมอแจนด้วยนะคะ เรามาดูว่าเขามองคุณอย่างไรนะคะตอนนี้ หมอมองเห็นว่าในอดีตนะคะคุณเคยดีกับเขาแต่ตอนนี้สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นแล้วนะคุณปฏิเสธ การแสดงออกทางความรู้สึกที่มีต่อเขาแล้วนะคะคุณ ไปอยู่ในพลังงานของการทบทวนว่าความสัมพันธ์นี้นะคะควรลดระดับลงหรือว่าดูว่ามันจะสามารถพัฒนาได้ไหมในอดีตเนี่ยคุณทำเต็มที่แล้วแต่พอคุณไม่ได้รับสิ่งที่ดีนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าต้องกลับมาทบทวนคือมันเหมือนว่าคุณไม่อยากเสียเวลานั่นเองนะคะเป็นสิ่งนี้นะสิ่งที่เขามองคุณ เรามาดูว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้ คุณรู้สึกว่าการกลับมาทบทวนสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เราลงทุนลงความรู้สึกไปเนี่ย นะคะลงเวลาไป มันไม่ได้ประโยชน์ผลประโยชน์ที่ตอบแทนมาคุ้มค่านะคะหรือเรากำลังรู้สึกว่าเบื่อนะคะคนที่ปฏิเสธเรานะคะเรากำลังรู้สึกกลับเข้ามาเพื่อรักตัวเองนะไม่อยากจะขัดแย้งว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเราต้องการสิ่งนี้และคนนั้นไม่ได้ต้องการตรงกับเราเนี่ยเราควรอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเรานะคะมันมีความเบื่อนิดหน่อยแหละแต่มันก็ยังมีความมั่นคงทางอารมณ์คือมันเหมือน เราเบื่อ ความเบื่อนั้นก็จะหายไปหรือว่าเราต้องการให้ใครบางคนมาสนใจเราเช่นคนคนนั้นนะคะหรือบุคคลอื่นรอบข้างเนี่ยนะคะเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีใครมาสนใจเรา เราก็มีความสุขอยู่ในโลกส่วนตัวของเราได้นะคะเราไม่จำเป็นจะต้อง มีคนมาชอบหรือมาสนใจหรือคนคนนั้นมาสนใจเราแล้วจะทำให้ตัวเรามีความสุขเราไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งนั้นนะชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ย นะครึ่งแรกกรกฎาคมคุณกำลังตกผลึกถึงนะอยู่ในความเงียบของตัวเองแล้วก็รู้คุณค่าตัวเองแล้วก็มีความสุขของตัวเองบางคนก็คือเราเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างทางโซเชียลออนไลน์มากกว่าอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ เอาละค่ะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะเกี่ยวข้องกับราศีกันราศีเดียวนะในพลังงานของคุณก็คือความเงียบนะความเงียบความเหงาความสันโดษอะไรสิ่งนี้ พลังงานคนของคุณนะ Three of Swords หมออัดคลิปไปแล้วนะคะ นะคลิปหนึ่งนะ ทำไมไม่แน่ใจว่าทำไม สัญญาณเสียงมันไม่มีนะคะคุณมองเขาอย่างไรนะก็ยังได้ไพ่สามดาบนะคะพลังงานของ คนของคุณนะ Three of Swords นะเขามองคุณอย่างคุณมองเขาอย่างไรนะคะ เขามอง คุณมองเขานะ Six of Wands The High Priestess นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles ความรู้สึกของคนคนนั้น Ten of Cups Five of Wands Ace of Wands จริงๆถามว่าพลังงานของเขาตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ไม่คุยกับคุณเนี่ย ถ้าเชื่อมโยงนะ คุณหนีไปห่างไปหายไปไม่คุยไม่เจอหน้าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไม่ให้เขาเห็นอะไม่ให้เขาเห็นความเคลื่อนไหวหรืออะไรสิ่งนั้นนะคะ หมอเห็นถึงคนคนนี้รู้สึกว่า สถานการณ์ไม่เป็นใจที่จะคุย มีบุคคลอื่นในความสัมพันธ์และเขาเสียใจ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างแล้วให้คุณเสียใจ ทีนี้พอคุณไม่อยู่กลายเป็นเขาที่เสียใจนะคะ เหมือนคนที่ยังทำใจไม่ได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นของความเสียใจ นะคะเหมือนว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้ว คุณปฏิเสธ คุณไม่แสดงออกความรู้สึก คุณไม่ทุ่มเท เหมือนเวลาถ้าคุณสนใจเขาใช่ไหมคะ เขาชอบตอนที่คุณทำท่าทางว่าสนใจเขานึกออกไหมคะ เขาชอบสิ่งนี้ แต่พอไม่มีสิ่งนี้เขารู้สึกเหมือนใจเปราะบางใจอ่อนไหวเหมือนใจแห้งแล้งอะไรสิ่งนี้นะคะสามดาบเนี้ยนะ ตัวคุณมองเขาอย่างไรนะ คนคนนี้นะคะ คือเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นนะ มองมาที่เขานะคะ อยากเป็นศูนย์กลางอะไรสิ่งนี้เป็นศูนย์กลางของผู้คนแล้วก็อยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ นะคะ คนคนนี้ให้ความสำคัญมากที่สุดเลยในใจนะคะ ทางความรู้สึกที่เชื่อมโยงก็คือ อยากได้รับโอกาส อยากบอก ความในใจ คือมันมีเรื่องที่เสียใจและความในใจอะที่เขาอยากจะเอาชนะก็คือเอาง่ายๆแหละ มันเหมือนว่าตัวเขาอะรู้ว่าคุณสำคัญ ต่อเมื่อนะ ต่อเมื่อคุณอะไม่อยู่หายไป นะไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ เอาง่ายๆ เหมือนคนที่เคยให้เงินเขาใช้และคุณไม่อยู่ เขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้คนที่ให้เงินเราเนี่ย นะคะไม่อยู่นี่หว่า เราไม่มีเงินอะไรสิ่งเนี้ย คนที่เคยให้ความรักความรู้สึกที่ดีๆ พอคุณไม่ได้ให้เขาแล้ว ไม่ได้สนใจเขาแล้ว เขารู้สึกขาดแคลน คนที่เคยมาเติมเต็ม ความรู้สึกเขานะ คนที่ทำให้เขามีความสุข คนที่พยายามเพื่อเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ คนนี้กำลังรู้สึกว่า ความสุขของเขาเนี่ยนะคะหายไปเมื่อไม่ได้คุยกับคุณ ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้ไหมว่าสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจมันอาจจะเป็นความวุ่นวายของเขาความขาดแคลนของเขาที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมคะเขาชอบตอนที่คุณชอบเขา แต่พอคุณไม่ได้แสดงออกว่าชอบเขาหรือสนใจหรือให้ค่าต่อเขาเนี่ยเขารู้สึกตัวเองไม่สำคัญ และไม่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลหรือนะตัวเขาเนี่ย ไม่มีอะไรที่ดีที่คุณจะสนใจแล้วทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นใจและน้อยใจนะคะหมอเห็นถึงความรู้สึกสิ่งนี้นะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ แบบว่าไม่ดีเลยอะที่ไม่มีคุณมาสนใจเหมือนคนที่น้อยใจแล้วก็คิดว่า อยากจะโทรหาคุณดีไหมนะคะแต่ทีนี้เขาอะไม่แน่ใจมันก็เลยสับสนนะคะสับสนว้าวุ่นใจว่า นะตัวเขาเองเนี่ยไม่มีอำนาจนะที่จะมาต่อกรในความสัมพันธ์และ เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองไม่สำคัญจะไปพูดไปบอกรักหรือไปยื้อคุณก็คงไม่เห็นความสำคัญนึกออกไหมคะ เหมือนว่าตอนนี้อำนาจอยู่ในมือของคุณการต่อรองทางความสัมพันธ์น่ะคุณอยู่ในเวอร์ชั่นที่นิ่งแล้วอยู่เหนืออารมณ์ของเขาใช่ไหมคะอารมณ์ความรู้สึกหรือปฏิกิริยาของเขาไม่สามารถกดทับเราได้เพราะเราอยู่ในอำนาจของตัวเองเขารู้สึกนะนอยหรือน้อยใจไม่ได้รับสิ่งนั้นน่ะนะเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีอำนาจในความสัมพันธ์ถ้าจะทำอะไรบางอย่างเราจะไม่เห็นเขาสำคัญนึกออกไหมคะเขาก็เลยไม่ทำอะไรจริงๆอยากจะโทรหาอยากจะพูดคุยนะมันมีความกังวลอยู่ในนั้นแล้วก็สับสนลังเลว่าอยากจะพูดอยากจะคุย ว่า นะตัวเขาอยากจะอธิบายอะไรบางอย่างแต่ตัวคุณก็อาจจะคิดว่า ความสัมพันธ์เนี้ยถึงคุยไปอ่ะก็ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นมันเหมือนการไม่เชื่อใจแล้วนะคะตัวคุณไม่เชื่อใจเขาพฤติกรรมและตัวเขาคิดว่า มันน่าจะเป็นสิ่งที่นานมากแล้วที่คุณอ่ะคิดตัดสินใจเรื่องนี้และเขาอ่ะอาจจะทำสิ่งเนี้ยมันช้าเกินไปนะคะ มันไม่ใช่ว่า คนที่รู้ตัวว่านะ ตัวเองไม่มีความสุขนะตัวเองวุ่นวายใจอะไรเป็นความสุขของเราเนี่ยนะคะต่อเมื่อคนคนนั้นหายไปนานมากแล้วด้วยนะคะทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ทำให้ตัวเองเสียใจตัวเขาเองทำให้เขาเสียใจอยู่ในความรู้สึก ในจิตวิญญาณที่ซ่อนไว้ซ่อนบุคคลอื่นหรือผู้อื่นไว้ว่า เฮ้ยเขาไม่ได้เสียใจหรอกนะคะคนใจดีน่ารักอย่างคุณเนี่ยนะคะคนที่พูดคุยช่วยเหลือสนับสนุน support จากคุณเนี่ยหายไปนะคะเขา ไม่ได้เสียใจหรอกเขาก็เฉยๆเขาไม่ได้ให้ความสำคัญหรอกเขาอยู่ได้เขามีความสุขอะไรสิ่งนี้นะคะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันกระจ่างแล้วนะคะว่าเฮ้ยคนที่ดีกับเราเนี่ยรักษาไว้ไม่ได้นะคะตอนนี้ทำได้อย่างเดียวก็คือน่าจะแอบดูหรือแอบสืบแอบส่องนะคะหรือแอบถามกับ บุคคลอื่นที่รู้จักกับคุณหรือคุณรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าเพื่อนในกลุ่มเดียวกันอะไรสิ่งเนี้ยนะก็มองดู ทีนี้เขาคิดว่าถ้าเขาโทรหาคุณ มันจะต้องเป็นความไม่สมหวังแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเหมือนเขารู้ตัวเองแล้วอะคือถ้าตัวเองคิดว่าตัวเองไม่สำคัญใช่ไหมคะในความคิดเขาอะว่าเขาไม่มีอำนาจในความสัมพันธ์และ นะคะคุณยึดอำนาจครองไปที่ตัวคุณไม่สนไม่แคร์นะคะไม่เอาใจใส่เขาไม่สนด้วยว่าเขาจะคิดอะไรจะทำอะไรคุณไม่ได้แคร์อะไรสิ่งเนี้ยแบบ I don't care แล้วอย่างเงี้ย นะคะจะเป็นจะตายก็ไม่สนใจเขาก็เลยคิดว่าไม่ว่าเขาพยายามจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะให้คุณเห็นนะคะหรือสิ่งที่คุณรับรู้ได้เนี่ยนะ ตัวเขาเนี่ยนะก็จะไม่ได้รับความสำคัญจากคุณแน่นอนนะคะคือไม่ว่าเขาจะทำเป็นเหมือน ถ้าอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็คือเขาจะทำเป็นเหมือนพูดเสียงดังเพื่อให้คุณได้ยินว่าเขาเดินมาคุณก็ไม่ได้หันไปมองคุณไม่ได้สนใจคุณก็ทำอะไรของคุณปกติก็เหมือนเขาเป็นอากาศธาตุอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าเขาทำท่าเหมือนว่าเหมือนอกหักไปกินเหล้าแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลถึงคุณเห็นคุณก็ไม่ได้อะไรอ่ะคุณก็ไม่ได้สนใจที่จะทักเข้าไปถามหรือปลอบโยนอะไรสิ่งเนี้ยนะคะคุณไม่เอา ในความคิดเขานะคะว่า มันมีปัญหานะคะมันมีความไม่เชื่อใจอยู่ด้วยนะคะสถานการณ์น่าจะเกิดจากที่ทำงานก็ได้บุคคลอื่นก็ได้บุคคลหมู่มากคนเยอะส่วนใหญ่ที่พูดในทางเสียหายอะไรสิ่งเนี้ยนะหมอเห็นถึงความคิดของเขาอะคือมันเป็นเรื่องที่วุ่นน่ะนะคะเหมือนมีเพื่อนในกลุ่มหลายคนแล้วคนเนี้ยกับคุณรู้จักกันทุกคนแล้วทุกคนไม่สนับสนุนให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้นะคะ ทีนี้คนนี้ฟังสิ่งนี้ก็อาจจะเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณที่ในสิ่งไม่ดีตัวคุณอาจจะพูดฟังอะไรบางอย่างข่าวเกี่ยวกับเขาอะไรบางอย่างนะคะมันอาจจะจริงก็ได้หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ด้วยเช่นกันนะสิ่งเนี้ยที่หมอเห็นนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ราศีเมษราศีพิจิกราศีกันนะคะหนูมองเห็นพลังงานราศีธนูด้วยนะก็ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าแนวโน้ม หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีเสียงนะจะมีเสียงดัง โอเคแนวโน้มนะคะหมอเห็นถึงนะ ความไม่ไว้วางใจความที่อยู่เป็นโสดคนเดียวมีความสุขกว่านะคะ แล้วก็ตัวคุณได้เข้าใจอะไรบางอย่างว่าตัวตนของคุณเองก็มีเสน่ห์นะคะไม่จำเป็นจะต้องยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือใครบางคนที่พยายามหลบหลีกความสัมพันธ์ที่คอมมิตเมนต์หรือชัดเจน เรานะคะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณเข้าใจกับศักยภาพตนเองกับความสุขของตนเองแล้วนะคะว่าการขีดเส้นจำกัดของความสัมพันธ์นะคะในความสำคัญนี้ว่าเราอะอยากได้แบบไหนนะคะถ้าคุณเข้าใจแจ่มแจ้งชีวิตคุณก็จะมีความสุขดีนะคะไม่จำเป็นจะต้องหลบซ่อนเอาล่ะทีนี้ถ้าคุณเก็บตัวหรือหลบซ่อนในโลกพื้นที่ส่วนตัวสูงไพ่มันบอกว่าทำไมคุณจะต้องเก็บตัวอยู่ตัวคนเดียวโดยที่ให้บุคคลอีกบุคคลหนึ่งมามีอิทธิพลต่อใจเราเช่นไอ้คนคนนั้นอะ นะคะเราสามารถออกไปเปิดโลกกว้างโลกทัศน์อะไรได้ โดยที่เราอะ ไปหาแสงออร่าของเราถูกไหมคะไปฉายแสงของเราอะนะไปในสถานที่อื่นๆที่มีความสุขไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ที่มีความสุข ไม่จำเป็นจะต้องเก็บตัวแอบซ่อนหลบซ่อนนะคะถ้าเราเข้าใจพลังงานของตัวเองนะคะและทีนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าคนคนนั้นนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ ถ้าเราเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วนะคะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องสนใจเขามันเหมือนเราแค่เข้าใจตัวเราให้กระจ่างนะคะว่าตัวเราจะทำอะไร แล้วเราทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ดึงอิทธิพลจากคนคนนั้นมาสู่ตัวเราเนี่ยนะถ้าเราเข้าใจแจ่มแจ้ง หรือเราเข้าใจแล้วว่าบุคคลคนนั้นไม่สามารถจะเปิดเผยความรู้สึกกับเราได้ เขาชอบคุยหลายคนเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเรียกร้องความสนใจเพื่ออยากเป็นคนสำคัญของทุกๆ คนเยอะแยะมากมายอะนะคะและเขาพยายามหลบเลี่ยงความสัมพันธ์ที่ผูกมัดนะเป็นแบบ commitment นะถ้าคุณรู้แล้วคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแค่นั้นนะง่ายๆ เราก็ไม่ต้องไปสนใจ หรือไพ่มันอาจจะเตือนว่าไม่จำเป็นจะต้องไปแอบส่องเขา ถ้าเขาโพสต์ในสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยฉันมีความสุขจังเลย ไม่มีเธอฉันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรืออะไรโซเชียลถ้ามันมีปฏิสัมพันธ์ที่ยังเกี่ยวข้องกันนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปแอบสืบแอบส่องหรือแอบดูเขาเนี้ยนะคะ ให้เปิดโอกาสหาสิ่งใหม่ให้ตัวเองนะอะไรสิ่งเนี้ยหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะจ๊ะ เอาละค่ะนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ดูดวงส่วนตัวโอนยอดก่อนมีเบอร์บัญชี 990 บาทนะคะคุย 30 นาที โอนยอดเสร็จแล้วได้ sales slip เรากดที่ลิงก์ไลน์แล้วก็ส่ง sales slip เข้ามาทาง ID ไลน์นะคะ ทางลิงก์ไลน์ก็ได้ ทีนี้ถ้าใครยังไม่ได้สนใจที่จะดูดวง ราคามันมีบอกกฎกติกามันมีบอก ไม่อนุญาตให้ add ไลน์เข้ามานะคะ หมอบอกเลยนะ มันเป็นการรบกวนหรือก่อกวนนะคะ เพราะว่าทางช่องเราอะเวลามีคนมาดูเยอะ แล้วคนที่ add ไลน์มาถามไร้สาระราคากี่บาทเนี้ยคือไร้สาระนะคะ หมอบอกเลย เพราะราคากฎกติกาเรามีบอกชัดเจน กรุณาอ่านก่อนนะคะ ในคลิปหมอก็พูดทุกคลิปนะคะ โอเคนะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครดูดวงก็ทำตามกฎกติกาให้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ